สะ
วัด
ดี
ครับ ผมเขมรบุรีรัมย์ครับ
ครับผม
ก็แนะนำนะครับคืนนี้พี่โบลาวสุรินทร์
วันนี้เราจะมานำเสนอเอ่อการหุงข้าวด้วยไมโครเวฟ
ครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับหุงข้าวด้วยไมโครเวฟเอ๊ะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับไปดูเลยไปดูกันเลยนะครับ ครับเนี่ยครับก็มีข้าวหนึ่งถ้วยใส่ถ้วยนะแต่เซรามิกเหรอ
ครับผมที่
เนี่ยครับข้าวหอมมะลิ ครับแล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับ ล้างข้าวก่อน ล้างข้าวนะครับ พี่โบของเราไม่ล้างข้าวนานครับกลัววิตามินมันจะเสีย เนี่ยคนคนครับ ครับเปิดน้ำใส่ครับ นี่ล้างล้างกี่รอบครับเนี่ย
ล้างสักประมาณสองรอบครับ
อ๋อ
เพื่อให้สิ่งสกปรกที่ อยู่ในข้าวนั้นออกไปนะครับ
ครับครับดีมากครับ
จำไว้ครับข้อเดียวครับ
อะไรครับ
ข้อเดียวครับผม ข้อมือเดียว
อ๋อโหเป็นเกล็ดเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ข้อเดียวครับผม
ครับนี่เป็นเกล็ดนะครับ
ครับ
ข้อจะคนข้อสั้นข้อยาวนะครับ
ครับข้อมือเราเนี่ยจะสุกพอดีครับ ข้อสั้นข้อยาวไม่เป็นไร
โอ้ครับเป็น
โอเคครับแค่นี้ครับ
ครับเนี่ยครับ นำเข้าไมโครเวฟ
ครับผม
พี่โบก็เอาเข้าไมโครเวฟแล้วนะครับเนี่ย
ตั้งเวลาที่ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ
ครับตั้งเวลายี่สิบนาทีครับ
ครับแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ
ครับ ครับเดี๋ยวรอเนี่ยครับรอข้าวสุกก่อน ครับเสร็จแล้วนะครับ ข้าวที่หุงด้วยไมโครเวฟของเรา สุกน่ากินเลยครับ ครับเนี่ยครับข้าวหุงด้วยไมโครเวฟของเรา ต้องลองชิมดูนะครับ ครับเราจะลอง ชิมดูข้าวที่หุงด้วยไมโครเวฟของพี่โบเขานะครับ เนี่ยครับ อยู่ไหนละอ๋ออยู่นี่ครับ นุ่มนุ่มกำลังดีครับ กรอบนอกนุ่มใน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณที่รับชมสูตรอาหารเขมรบุรีรัมย์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ